ก็เป็นเกมที่ตื่นเต้นนะคะ สนาม สนามนี้เป็นสนามที่หลายคนก็บอกอาถรรพ์เรายังไม่เคยชนะ มา สี่สิบสาม ปี ก็ เป็นเรื่องที่ยากนะก็ตอนนี้ที่ทางมาเลเองก็มีปัญหานิดหน่อยที่ธรรมดาเขาจะต้องได้ความจุ แปดหมื่นเจ็ดพัน คน แต่เผอิญได้แค่ ห้าหมื่นเก้าพัน คน เพราะว่าจะมีคอนเสิร์ต นะคะก็ สำหรับแป้งแล้วก็กดดันเท่ากัน ไม่ว่าจะ ห้าหมื่นเก้าพัน คน หรือว่า แปดหมื่นเจ็ดพัน คน ยังไงก็ตามเกมนี้ถือเป็นว่าเป็นเกมที่สำคัญอย่างยิ่ง แล้วก็ เป็นครั้งแรก ของแป้งเหมือนกันที่จะได้มาที่สนาม บูกิจจาริลแห่งนี้นะคะ ก็ เต็มไปด้วยความกดดัน แต่ก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและก็ศรัทธา ก็หวังว่า วันนี้เราจะ สามารถเก็บชัยชนะได้ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นงานที่ยากเหลือเกิน แต่อะไรๆก็อาจจะเกิดขึ้นได้ นะคะ ก็ตั้งใจจะทำให้ ดีที่สุด แต่อย่างที่ทราบนะคะ การเล่นในบ้านเขาเป็นเกมที่ยาก แล้วเรายังไม่เคยทำได้มานานแล้ว ถ้าทำได้ก็ปีนี้นี่แหละ นะคะ ก็วันที่สิบนะคะ ผลวันนี้ยังไม่ออกนะคะ ขอให้ท่านติดตามนะคะ มีถ่ายทอดสด นะคะ วันที่สิบนะคะ ก็อยากจะให้ผู้เล่นคนที่ผู้เล่นคนที่สิบสอง คือแฟนบอลชาติไทย เข้ามาสนามธรรมศาสตร์รังสิตของเรานะคะ มาเป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยของเรานะคะ เพื่อจะผ่านภาพผ่านรอบรองชนะเลิศนี้ไปให้ได้ อย่าลืมนะคะว่าเราเป็นแชมป์มา หก สมัย สมัยที่เจ็ดก็ทุกคนก็อยากได้เท่าๆกันนะคะ